เหรอครับ
สักครู่นะคะ
ครับ
ใช่ใช่ บางคนไม่ได้ดูอีกด้วยมั้งไม่รู้อ่ะ
น้าสวัสดีครับ ตอนบ่ายเราไม่เหงาแล้ว เมื่อเราเห็นน้าศิลากดเข้าประเทศยามบ่ายแสดงว่าตอนบ่ายเราจะไม่เหงาแล้ว
นนนนาส่งภาพไอ้คดีล่าสุดให้นี่นี่นะ
อืมมันมีแต่อยู่ในตัวผมเลยตอนเนี้ยภาพรูปภาพ ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายแต่ของในตัวผมมาเนี่ยตอนเนี้ยที่ของเขาอะ โปรเวตีเนี่ยอันเนี้ยลงให้แล้ว สองขวด ภาพข้อมูลหลักฐานนะ
ไม่เลือกครับไม่เลือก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 
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนเป็นชาวนาวีไม่เอานาวีมันสีฟ้ามันโหดเกินคนดู นาวีคนเป็นเยอะแล้ว
โลโลโลได้ยิน
เอาไว้ถึงก่อนดีกว่า
ได้ยินค่ะพี่
สวัสดีครับ
ทำอะไรเดี๋ยวตี
แอบฟังครับนะอุ้ยโทษทีครับ
เฮ้ยตีขอวุ้นใหม่เนี่ยตี
โทษโทษโทษทีครับ
ไปฟังเรื่องอะไร
ไม่รู้เห็นเขาเรียกมาที่เลยก็มาแอบฟังครับนะ
นี่เราเรา ทำไมเราแก๊งเรายุบแล้วทำไมเราไม่มาให้เขายึดของครับ
ฮัลโหลครับ
เราได้ยินไหมทำไมแก๊งเรายุบแล้วทำไมถึงไม่มาให้ยึดของ
อันนี้จริงๆผมกะว่าจะให้มาเยอะนะเพราะว่ามันมียาอยู่อยู่ ในในตัวผมจะมาขายแล้วก็จะมาใช้หนี้เพราะ ผมมาโดน ยังไม่ได้จ่ายหนี้เลยครับแล้วโดน โอเวอร์ยึดสกรูไปสองตัวด้วยที่ผมขายต่ำกว่าราคาครับก็เลยติดหนี้อยู่ ก็เลยกะว่าจะมามาขายให้มัน หมดภายในวันเนี้ยครับแล้วก็จะรีบรีบออกมา เพราะขอ
อันนี้ต้องอันนี้ต้องเราต้องบอกก่อนนะว่า มันกฎถือว่าร้ายแรงมากเลยนะขายขายยาประชาชนอ่ะ ก็นะนะเขาเข่งด้วยเรื่องเนี้ย
อ้าว
อืมครับมันมันมีบัตรไปเรียก
ไหนกลายเป็นกู
ได้หนึ่งเรื่องปวดหัวแล้วครับน้า
ผมเต็มเลยนะ
เฮียนี่แม่งทำเฮียอะไรแม่งโยนมาหมดเลยโคตรเฮียเลยเฮีย
ใช่ครับเพราะว่าผม อย่างนี่
<laughs> ผู้ชื่อน้ามาลอยไปก่อนเลยอ่ะ
อย่างที่ผมบอกอะโดน โดนยึดสกรูไปสองตัวด้วยก็เลยแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรมากก็กะว่าแค่เข้ามาหาหาหาตังค์แล้วก็เอามาใช้หนี้
แต่แต่ต้องบอกเขาว่ายังไงมันมันก็ผิดอยู่ดี
ครับครับเข้าเข้าใจครับเข้าใจอันนี้ผมผมรู้
วุดวุดวุด วุดมานี่ก่อนวุด
ไปครับ ไปครับ
สมแล้วที่เป็นประธานสภา
ว่าไงครับพี่ชายใหญ่
ไปตก
ไม่เวลามึงเคลียร์ทำไมมึงต้องเอากูเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
พี่ชายใหญ่จะอยู่ข้างๆผมเสมอครับ
เอาพ่อมึงสิไอ้สัตว์ ไอ้มึงมานี่ก่อนมึงมานี่ก่อนไอ้เฮีย มึงจะมึงมึงพูดว่าอะไรนะ
พี่เป็นคนเคร่งเรื่องนี้ไง
นะ นะเขาเข่งด้วยผมได้ยินครับคำนี้ผมจำได้
ไม่ ประชาชนห้ามขายยาพี่ แค่แค่ประชาชนร่วมกับแก๊งทำยาอันนี้พี่ก็เครียดแล้วนะสิบล้านนะพี่ค่าปรับอ่ะ
อ่าฮะ อืม อืม
แค่เนี้ยคือพี่พี่เคร่งไงนะ
มึงคิดว่า ไม่มึงคิดว่าจะมีจ่ายไหม
ไม่ผมก็จะปรับเขาสักครึ่งหนึ่ง
ปรับครึ่งหนึ่งคิดคิดว่าจะมีจ่ายไหม
ไม่รู้เหมือนกันผม
เขาบอกว่าเขายังเป็นหนี้อยู่เลยไม่ใช่หรอ ถ้าพี่ปรับเขาปรับเขาห้าล้านตอนเนี้ย
เอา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 งั้นผมให้พี่ตัดสินใจอ่ะ
หนี้ตรงนั้นหัวโตเลยอะ
เอาให้พี่ตัดสินใจอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรมึงก็ไอ้เนี่ยมึงก็ยึดบัตรยึดของยึดนู่นยึดนี่คืนมาแล้วก็ไปปล่อยปล่อยไปเถอะ
โอเคครับ
เพราะว่าดูดูทรงเขาก็ไม่ได้อะไรกับตรงนี้แล้วอะก็ปล่อยเขาไปเถอะ
โอเคครับมาถือว่ายึดของอย่างเดียวนะพี่ชายใหญ่
เออ
โอเคครับ
น้าทำอะไรต่อครับเนี่ย
โทษก็
เพิ่งตื่นเหรอครับ
นาเขาไอ้นี่ให้ครับ
อะไรนะ
เพราะว่ายึดของอย่างเดียว
เพิ่งตื่นเหรอครับน้า
ตื่นนานแล้ว
ขอบขอบคุณมากครับ
โอ้ยไอ้ตีฟกูบอกให้นะตอนเนี้ยมีอัปเดตโคตรมัน
ในโลกมึงดูได้อะไรที่
ใช่เหรอครับ
เออ
เป็น
เรื่องลับๆอีกแล้วเหรอครับ
ภายใต้สภายึดให้หมดเลย
ฮะ
เรื่องลับเรื่องลับๆเหรอครับ
ถ้าสมมติว่ามัน
มึงอยากรู้มึงทักเฟซกูมาเดี๋ยวกูพิมพ์แบบสรุปย่อให้อะ
แบบ มันไม่ได้ยึดของแล้วผมโดนเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ย
อะไรนะ
อย่างนี้ต้องทักให้
รู้ปะล่ะ
ว่าไม่ได้ยึดของแต่วันนี้ผมโดนเท่าไหร่ล่ะครับ
ไวเลย
สิบล้านครับ
โอ้ อะขอบขอบคุณมากครับอันนี้คือน้าเขาช่วยเหรอ
เรียบร้อยครับพี่ทักเรียบร้อยครับ
ใช่ครับ
แม่
ขอบขอบ
โอเคค่ะ
แล้วแล้วบอกนะว่าไอ้เรื่องยาหรืออะไรที่เรายังเหลืออยู่อ่ะถ้าถ้าเราไปขายอีกอ่ะมันมันอันนี้คือความผิดครั้งหน้านี้คือลดหย่อนให้ไม่ได้นะ
ครับไม่
ถ้าถ้าจะให้ดีก็แบบ ขายขายนี่ปะขายขายให้คนให้ไปขายต่ออะไรเงี้ย
เป็นขวด ได้ครับผมก็โพสต์ขายอยู่ก็ไม่ไม่มีเลยก็เลยลองโยนนี้กะว่าขายแค่แบบวันนี้แล้วก็เดี๋ยวกะว่าก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือแค่เจ็ดสิบสิบขวดนะครับ อันนี้ก็จะไม่ขายแล้ว
เนี่ยหัวเป็นหัวข้อที่น่าสนใจไหม
โชคดีครับเพราะผมก็นั่นแหละผมขาย
นี่ครับ
น่าสนใจครับ
ติดลบอยู่อะครับ
ครับโอเคครับ
คุณเข้าใจเหรอแสดงว่ามึงรู้เรื่องมาแล้วใช่ไหม
ครับขอบ
ขอบคุณครับ
พอไอ้นั่นอยู่ครับถ้าแบบว่า
ไม่มีแล้วครับตำรวจ
ก่อนอันนั้นก็พอเข้าใจอยู่ครับ
ครับ
ฮัลโหลนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับโชคดีครับโชคดีครับ
ครับ ขอโทษทีนะครับนะครับ
พี่สเก็ตพี่สเก็ต
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคืนครับป่ะผมลืม
น้าทำอะไรต่อครับเนี่ย
โอเคครับ
ฮะ
น้าทำอะไรต่อครับพักผ่อนเหรอครับ
กระเป๋าหกหนึ่งเจ็ด
กำลังถกประเด็นนี้อยู่
อ๋อโอเคครับผมได้ไปตกปลาไก่แวนครับ
มึงจะทำอะไรอ่ะ ตกคนอย่างมึงเนี่ยนะ
ว่างครับนะ
แสดงว่ามึงจนแต้มมากเลยใช่ไหม
ครับครับ
รอรอพรุ่งนี้ครับนะพรุ่งนี้พวกผมจะได้เฉิดฉายแล้ว
พรุ่งนี้มึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะได้เฉิดฉาย
นั่นน่ะสิ
ตตอนเนี้ยกูไม่กล้าทำอะไรเลยกูไม่กล้ารับปากอะไรเลยอะ
<laughs>
พูดจริงเนี่ยแวนมึงมานี่ดิเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวานเขาบอกว่าบายบายใครนะบายแอนดิวป่ะเมื่อวาน
เนี่ยนี่นี่ไม่กล้าเลยอ่ะไม่กล้าแม้จะรับปากใครอ่ะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวกูลากใครนะเอาแป๊บนึง เนี่ยไม่กล้าจะรับปากใครเลยอ่ะ ฮัลโหล
น่าจะเหม่อครับนะ
โอ้โห ชีวิตเจอกันเว้ย
เจอกันครับนะสวัสดีครับ
เนี่ยเราอ่ะเราอ่ะเราอ่ะสภาทำงานให้มันเป็นเข้าใจไหม
จี
As we
Yeah.
be.
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love.